ครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับที่ ติดตามเพจอยู่นะครับผมวันนี้ผมมาที่อำเภอตาลสุมนะครับ มาดู ไร่นาสวนผสมและก็พืชเศรษฐกิจนะครับ ของดต.บุญส่งเหมิดนอกของสภ.ตาลสุมนะครับถือว่าเป็น ต้นแบบ ก็ว่าได้นะครับในอำเภอตาลสุมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูสวนปาล์มนะครับที่ ขึ้น สวยงามนะครับและออกผลผลิตได้มาหลายปีแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับมีโอกาสมา สอบถามมาทักทายนะครับ อยากจะทราบนะครับว่า ไร่นาสวนตอนนี้ปลูกข้าวอยู่ เป็นอย่างไรแน่ครับในปลูกข้าวเนี่ย
ตอนนี้เป็นพื้นที่กำลังทำนานะครับทำนาปีแต่ทำต้นปีหน่อยเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับ
ทำนาทาน ครับ
เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ก่อนน้ำฤดูน้ำมานะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเกิดปัญหาของการมาของน้ำเกิดน้ำท่วมนะครับเพราะว่าปีนี้เลยเร่งทำผลผลิตหน่อยครับตอนนี้
อ๋อ ครับ
กำลังจะหว่านปุ๋ยนะครับตอนนี้ให้ปุ๋ยนะครับ
กำลังให้คนงานหว่านปุ๋ยอยู่
ก็จะมี การให้ปุ๋ยแล้วครับรอบแรก
ครับ
ครับใส่ปุ๋ยแล้ว
อันนี้พื้นที่ที่ทำนี้ก็ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
ตัวนี้5 ไร่ครับพื้นที่นา5 ไร่ครับ
5 ไร่ ครับ
ส่วนพื้นที่ที่เห็นสวนปาล์มนี้20 ไร่ครับ
20 ไร่เดี๋ยวผม
20 ไร่
จะพาท่าน เข้าไปดูนะครับ กว้างมากทีเดียวครับ20 ไร่เนี่ยถ้าท่านมีที่ดินอยู่ประมาณนี้อยากจะปลูกนะครับเดี๋ยวทาง ดาบุญทรงจะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับมาดูตรงนี้นะครับเลี้ยงปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับขุดบ่อเลี้ยงปลาส่วนมากก็จะเป็นปลาธรรมชาตินะครับที่ผมทำนะครับจะปล่อยปลาพวกปลาธรรมชาติเป็นหลักเช่นปลาสลิดนะครับ
ครับ อ๋อปลาสลิด
ปลาสลิดปลาดุกนะครับ
ครับ
พอน้ำล้นขึ้นมาปลาก็จะมาหากินที่แปลงนานะครับแปลงข้าวนะครับ
อืม
ปลาก็จะเป็นปลาธรรมชาติโดยหลักนะครับ
ครับ
เพราะว่าระบบนิเวศของเขาผมจะเป็นพวกปลาหมอนะครับพวกปลาหมอที่ปล่อยธรรมชาตินะครับ
อืม
ปลาพวกนี้ไม่จำเป็นที่ว่าผมจะให้อาหารเสริมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอะไรครับเขาจะหากินตามธรรมชาติเขาอยู่แล้วนะครับสังเกตดูน้ำนะครับ
นี่คือการเลี้ยงปลาในสระในบ่อแล้วก็
ธรรมชาติ
ให้ปลาสามารถเข้ามาอยู่ใน
ในแปลงนา
แปลงนาได้ด้วย
นะครับ
นะครับ
ถึงฤดูน้ำหลากเขาก็จะขึ้นมาหากินตามธรรมชาติในระบบนิเวศเขานะครับตัวนี้จะไม่มีสารเคมีนะครับ
อ๋อ
ผมจะไม่ใช้สารเคมี
ปราศจากสารเคมี
ปุ๋ยก็จะใช้เป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ครับ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ทางท่านผู้บังคับบัญชาของจังหวัดอุบลนะครับทางตำรวจ จังหวัดอุบลของเรากำลังทำนะครับ
ที่ อ๋ออันนี้ก็ถือว่า
โดยท่านอุบล 5นะครับ ทำปุ๋ยเกษตรอินทรีย์เป็นหลักนะครับ
ก็แสดงว่า นอกจากเราทำเป็นอาชีพเสริมขึ้นมาแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยัง ระดับผู้บังคับบัญชาส่งเสริมด้วยใช่ไหมครับ
ครับทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ครับอ๋อน้ำนี่ตรงนี้จะเป็น ทำให้
ปลาขึ้นมาได้นะครับ
ปลา ขึ้นมาได้ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวอีกผมก็จะปล่อยน้ำลงมาแล้วก็ปลาก็จะขึ้นมาหากินนะครับขึ้นมาหากินบนแปลงนานะครับเพราะว่าเราจะมีที่ดักไว้ตรง
อืม
บ่อน้ำล้นนะครับเป็นฝายน้ำล้นแต่เราก็จะทำที่ไม่ให้ปลา
อืม
ข้ามลงไปได้แต่ปลาสามารถขึ้นมา หากิน
อ๋อก็สรุป
บนแปลงนานี้ได้นะครับจะเป็นพวกปลาหมอปลาสลิดปลาดุกนะครับปลาช่อนนะครับ
อืม ครับ
เป็นปลาธรรมชาติ แล้วช่วงที่ผมจะเก็บผลผลิตก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับเราจะเก็บเกี่ยวแบบธรรมชาตินะครับก็จะเป็นปลาพื้นบ้านนะครับได้มาก็ส่วนหนึ่งก็จะไปขายนะครับส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไว้เป็นสายพันธุ์ที่ลงในแปลงนะครับ
อืม อืม อันนี้ขุด
จะสังเกตเห็นน้ำจะขุ่นนะครับน้ำจะไม่ใส
น้ำ ไม่ใสเลยครับดูสิครับ
นะครับ เพราะน้ำจะเป็นสีขุ่นนะครับ
อ๋อ
น้ำจะเป็นสีขุ่นอยู่เพราะว่าเพิ่งปล่อยจากแปลงนาลงมา เป็นระบบหมุนเวียนใช้ในร่องน้ำ
นี่คือ
นะครับ
นี่คือวิธีการเลี้ยงปลา ตามธรรมชาติที่ ใช้ที่
แปลงเดียวนะครับ
แปลงปลูกข้าว ปล่อยเข้ามาในแปลงที่เราปลูกข้าว
แล้วก็สูบน้ำตัวนี้
เพื่อหาอาหาร
ขึ้นมา ในแปลงนาอีก
อ๋อ
ดันขึ้นมาในแปลงนาอีกให้เป็นปุ๋ยนะครับน้ำมันก็จะเป็นปุ๋ย
ครับ ครับ
ด้วยนะครับ
เออ
ส่วนมากก็จะใช้เป็นปุ๋ย
นี่ประมาณสัก5 ไร่เนาะ
อินทรีย์นะครับผมจะเน้นไปที่อินทรีย์นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมเก็บไว้ทานเองครับเก็บไว้ทานเองนะครับ
อ่า ครับ อ๋ออันนี้เกษตรกรนะครับที่ดูอยู่นะครับอยากจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับเราขุด
ลดการใช้สารเคมี
ลอกคลองหรือว่าขุดบ่อขึ้นมา แล้วแต่ท่านที่จะกำหนดนะครับแต่ที่นี่ก็ ประมาณลึกประมาณเมตร
พื้นที่ประมาณ คลองก็ยาวประมาณ15 เมตรนะครับกว้าง 4 เมตรนะครับตัวนี้เก็บน้ำไว้ใช้ในพื้นที่
15 เมตร 4 เมตร อ๋อเวลา
5 ไร่นี้เพียงพอนะครับเพียงพอ
อ๋อ อันนี้ประโยชน์ก็คือหนึ่งรองรับน้ำแล้วก็สูบน้ำเข้าในนา
ครับ
และ
ถ้าแล้งเราก็มีน้ำขึ้นมาในแปลง
จะได้ประโยชน์อยู่
นะครับ สองอย่างตัวนี้เลยครับ
สองอย่างเป็นหลักๆนะครับ
เลี้ยงปลาด้วยนะ
และก็ที่สำคัญก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับกินภายในครอบครัวหรือว่าไปขายได้นะครับอันนี้คือ
ปล่อยปลา
ทฤษฎีหนึ่งที่ ได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะครับท่านที่ดูอยู่อยากจะนำไปใช้ ตามรูปแบบนี้ ก็ได้นะครับ นี่คือ ความรู้จาก อำเภอตาลสุมนะครับ
เดินระวังนะพี่ครับ
นี่คือสวนปาล์มในอำเภอตาลสุมนะครับ ต้องยอมรับว่า ปลูกได้ ผลผลิตที่เป็นที่น่าพอใจนะครับ โดยเฉพาะชาวสวนชาวเกษตรนะครับ นะครับ นี่คื
นะครับ
อปาล์มอันนี้พันธุ์อะไรครับนี่
คอมแพคครับเดลิกาน่า
Compact Ledicana โอ้ เดินต่อเลยนะครับ นี่คือสวนปาล์มประมาณ 20 ไร่นะครับของ ดร.บุญส่ง เหมือนนอกนะครับ ซึ่งเป็น งานเสริมเป็นงานอาชีพที่เสริมรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ นี่ผมจะไปดูนะครับโดยเฉพาะท่านที่สนใจในเรื่องปาล์มนะครับ มีหลาย ชนิดหลายสายพันธุ์นะครับเห็นว่า
ตัวนี้ก็เต็มคอเลยนะครับตัวนี้กำลัง ขึ้นนะครับตัวนี้
อธิบายหน่อยอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
นะครับคอมแพคเดลิกาน่านะครับตัวนี้
นี่คือคอม
อายุก็7 ปีนะครับตอนนี้อายุ7 ปี
7 ปีนะครับ
ตัวนี้ผมปลูกได้7 ปีครับตัวนี้
ปีหนึ่งเนี่ย20 ไร่เนี่ย
ปีที่แล้วนี่ผมได้ 120 ตันนะครับ
จะได้กี่ตันครับ
ปีที่แล้วได้120 ตันเพราะว่าผมตั้งแต่เริ่มเก็บมานะครับ
120 ตัน โอ้โห
ก็จะทำบัญชีไว้นะครับทำบัญชีรายรับรายจ่ายครัวเรือนนะครับ
ครับ นะครับสนใจอยากจะ สอบถามวิธีการปลูกนะครับท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของการปลูกปาล์ม
ครับตัวนี้ผมจะเป็นการปล่อยน้ำแบบหน้าแล้งผมก็จะเป็นการให้น้ำตามร่องนะครับ
ครับ
เป็นร่องน้ำนะครับมีคลองไส้ไก่ปล่อยน้ำ
อ๋อ
ให้ไหล เข้ามาในแปลงนะครับ ตรงนี้นะครับ
กี่วัน ตัดไปครั้งหนึ่งครับนี่ตัดไปขาย
15 วันนะครับปาล์มนี้เราจะประมาณ 15 วันนะครับ
โอ้ อันนี้จะเยอะ อันนี้เยอะเหมือนกัน
15 ถึง20 วัน
15 ถึง 20 วันนะครับ โอ้ดูสิครับนี่ โอ้
ปีที่แล้วน้ำท่วมนะครับทลายพวกนี้จะเน่าแต่โชคดีนะครับที่ยังไม่ตายนะฮะ
ออก อ๋อ
ปีที่แล้ว ปี62นะครับปรากฏว่าน้ำท่วมถึงในระดับตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ในปี62นะครับ
น้ำท่วมสูง
น้ำท่วมสูงมากเลยครับปี
เดือนกันยาเดือนเดียวเนาะดูสิครับ
62ครับ
ออกผลผลิตได้เยอะทีเดียวนะครับ
ถึงน้ำจะท่วมแต่ว่าเขาก็ยังให้ผลผลิตเต็มคอเลยนะครับตัวนี้นะครับ
เออ เต็มเลยครับเต็มเต็มเต็มดู
ขอบคุณมากนะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับน้ำท่วมและก็
ดีดีดี
ไม่เสียหายนะครับแต่ว่าทำให้ปาล์มเราเนี่ยติดลูกเพิ่มขึ้นนะครับดกนะครับ
โอ้ โอ
จะสังเกตว่าจากน้ำท่วมอาจจะ
้ เกือบทุกต้นเลยครับ
พัดพาตะกอนขึ้นมานะครับ แต่ดีนะครับที่เขาไม่ท่วมถึงยอดแต่ถ้าท่วมถึงยอดผมว่าเรียบร้อยครับตายครับแปลงอีกกี่สิบไร่ที่ท่วมถึงยอด3
ครับ เอา
เดือนนี้ตายเลย
มาดูเรื่อยๆนะครับมาดูว่า
ครับ แต่แปลงนี้รู้สึก
ก่อนที่เราจะปลูกนะครับมาทางนี้ต้นนี้ก็สวยดีนะครับ
ไม่ตาย
บุญส่งยืนอยู่ตรงนี้นะครับวิธีการปลูกเริ่มแรกนะครับก่อนที่จะหนึ่งเลือก
ครับ ก่อนที่จะปลูกนะครับผมก็ได้ศึกษานะครับว่าแต่ก่อนผมมีที่แปลงนี้ ผมซื้อเขามียูคาเขาปลูกต้นยูคายูคาลิปตัสแต่คราวนี้ผมก็มาศึกษาว่า
ครับ
ผมจะปลูกพืชอะไรที่มีความยั่งยืนและก็ใช้เวลาน้อยสำหรับเราเป็นข้าราชการตำรวจที่เราจะมีเวลาทำงานด้วยแล้วก็มาดูแล
ครับ
ผมก็เลยเลือกใช้ปาล์มเป็นไม้ยืนต้นตามแนวว่าเป็นพืชพลังงานนะครับ
พืชพลังงานเป็นพืชเศรษฐกิจอีก
ก็เลยตัดสินใจว่าเราลองมา ใช้ปาล์มดูก็มาศึกษาสายพันธุ์ก่อนครับว่า
ชนิดหนึ่ง
เราจะปลูกพันธุ์อะไร ผมก็เห็นใน นักวิชาการที่เขาทำที่จังหวัดอุบลราชธานีปีนั้นมีการส่งเสริมการปลูกปาล์มนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็คือตั้งแต่หนองคาย มุกดาหารมา ของเช่นลำน้ำโขงนะครับก็มีโรงงานอยู่ที่สกลนครนะครับอยู่อำเภอวานรนิวาส ก็เลยทำการบอกว่าแนวโน้มการตลาดจังหวัดอุบลราชธานีของเรา ร่วมกับกลุ่มสามเหลี่ยมมรกตที่บอกว่า ผลผลิตทางสามเหลี่ยมมรกตของเราเนี่ยสามเหลี่ยมทองคำของเราเนี่ยฝั่งนี้ว่าจะทำอะไรก็เลยเห็นปาล์มครับก็จับกลุ่มกันกับ ชาวบ้านของพวกเราเข้าไปติดต่ออยู่ที่สพ.4 ก็คือศูนย์วิจัยพืชไร่ ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอสว่างวีระวงศ์ของเรานะครับก็เลยได้พันธุ์มา
ที่วาริน อ๋อ ถนน วารินสว่าง
ครับผม
อย่างดรบุญส่งนี่นะครับดาวบุญส่งนี้เลือก กี่สายพันธุ์มาลงพื้นที่20ไร่นะครับ
ตอนนั้นเขาดูว่ามีสุราษฎร์นะครับเริ่มตั้งแต่สุราษฎร์หนึ่งนะครับที่จะมาปลูกที่อุบลของเรานะครับเป็นพื้นที่ที่ว่าทนแล้งมีความเหมาะสมนะครับ แล้วผมก็เลยได้เลือก อีกพันหนึ่งที่เป็นพันธุ์ลูกผสมนะครับคอมแพคนี่แหละครับ
อ๋อคอมแพค
ตอนนั้นของบริษัท R&D เขาก็เลย ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
รูป ลูกผสม มีข้อดียังไงครับมีข้อดี
ตัวนี้เขาบอกว่าต้นจะ โตช้าก็คือ ไม่สูงเร็ว
ไม่สูงเร็ว
ตัวนี้นะครับไม่สูงเร็ว ให้ลูกดก
ให้ลูกดก
เปอร์เซ็นต์น้ำมันดี ตัวนี้ผมก็เลยติดต่อกับบริษัทนี้ล
อ๋อ นี่คือข้อดีแต่สายพันธุ์นี้นี่คือข้อดีของเขาใช่ไหม
องมาปลูกดูนะครับ เพราะว่า โตก็คือความสูงของเขานะครับ
เออ เออ
ตัวนี้ก็เลยสั่งซื้อ ผมไปซื้ออยู่ที่ บริษัทนะครับ
ครับก็
มาก็ส่งมา
แสดงว่ามีสามสายพันธุ์เอา
ที่ผมทดลองปลูกมี3สายพันธุ์ครับที่แปลงนี้
ครับ เอาขั้นตอนสมมุติว่าเราเลือกสายพันธุ์ได้แล้ว
มาเตรียมพื้นที่ในการปลูกใช่ไหมครับ
อ่า เตรียมปลูกเราจะขุดหลุมอยู่ประมาณสักกี่เมตรนะครับแล้วลอง
ตอนนั้นผมขุดหลุมผมใช้การปลูกแบบ เมตรนะครับกว้างเมตรกว้างเมตร
กว้างเมตร
ลึกเมตร
ลึกเมตร
เพื่ออะไรครับผมจะเติมปุ๋ยคอกลงไปก่อนนะครับ
อืม
อย่างที่เห็นนี้ครับผมส่วนมากผมจะใช้เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับก็คือปุ๋ยหมักนะครับ
เป็นปุ๋ยหมักไปในตัว
เป็นปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับการจัดการทางใบ ของผมจะใช้ธรรมชาติโดยอินทรีย์เป็นหลักนะครับ
อ๋อ ครับ
ผมจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลัก
คือ ลองพื้น
รองพื้นด้วยปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
ครับ
แล้วหลังจากรองพื้นแล้วเนี่ยปั๊บ
มีปูนขาวนะครับมีไดโลไมต์มีปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อนะครับ
มีปูนขาว ฆ่าเชื้อตามระบบนะ
แล้วก็ปลูกในต้นของเดือน6นะครับ ต้นฝนเตรียมแปลงก่อน
ต้นฝน ยัง
หน้าแล้ง
ยังชุดนี้นะครับหรือว่า ที่โตขนาดนี้ประมาณกี่ปีครับเนี่ย
ตัวนี้ก็6 ปีนะครับ
ประมาณ6 ปี
ครับ
จริงๆแล้วนี่การปลูกปาล์มเนี่ยในอำเภอตาลสุมเราเนี่ย ประมาณกี่ปีถึงสามารถที่จะเก็บผลผลิตและนำไปขายได้
ผลผลิตของเขานี่จะออกตั้งแต่3 ปีหรือไม่ก็ตั้งแต่ต้นที่เขาเริ่มสมบูรณ์แล้วเป็นดอกนะครับก็3 ปี4 ปีขึ้นมานะครับแต่ตอนนั้นผมไม่แนะนำว่าเราจะเก็บผลผลิตเขานะครับ
อ๋อ อ๋อ
เราจะเก็บผลผลิตหลังจาก5
ก็
ปีขึ้นไปนะครับ5 ปีขึ้นไป
คือให้เขาม
ครับผมี
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ถึงจะตัดแต่งทางใบมาด้วย 5ปี
สมบูรณ์การออกผลผลิตอ๋อครับครับ เดินต่อ
ผมก็จะปลูกผัดกันไปเรื่อยนะครับ20 ไร่นี้ไม่ใช่ปลูกพร้อมกันนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ผมทำไปเรื่อยนะครับเพราะว่าปีนี้ผมปลูก5 ไร่
คือ อ๋อ
ปีนี้ก็ปลูกอีก 5 ไร่
นึกว่าปลูกนึกว่าปลูกพร้อมกัน
ไม่นะครับคือตำรวจไม่มีเวลาครับ
เออใช่ใช่ต้อง
ตำรวจไม่มีเวลาก็คือทำปีละน้อยนะครับทำปีละเล็กละน้อย
อ่า อ่า
นะครับ
ครับ
ทำปีละเล็กละน้อยปีนี้5 ไร่ปีนี้5 ไร่นะครับ
อ่า
ผมใช้เวลาอยู่4 ปีในการทำ
โอ้ลงทุน4 ปี
4 ปีให้ได้ผมตั้งไว้เลยครับผมปลูกปีละ5 ไร่5 ไร่นะครับ
มีมีต้นตายบ้างไหม
ปีแปลงที่น้ำท่วมครับตายครับนี่ครับแปลงนี้อายุเขาจะเล็กอยู่นะครับตัวนี้
อ๋อ นะครับมุมนี้นะครับเหมือน ดาบบุญส่งได้เกริ่นไว้แล้วนะครับว่าการปลูกไม่ใช่ว่าจะปลูกพร้อมกัน เลือก5 ไร่ปลูกก่อนและต่อมาก็มาปลูกทีหลังอีกนะครับนี่ฮะต้น5 ปีใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
อ๋อครับครับนี่ก็ ดกนะ ดูสิ
ตัวนี้เต็มคอแล้วครับเขาเรียกเต็มคอ
ก็เรียกเต็มคอเนาะ
ตัวนี้ก็น้ำท่วมก็ยังออกอีกนะครับแปลงนี้ก็น้ำท่วมนะครับ
ดูสิครับ อ๋อแปลงนี้น้ำท่วมอีก
แปลงนี้น้ำท่วมครับดูระบบนะ
โอ้
ทลายเขาจะเน่าเลยครับนี้ก็จะสับออกนะครับ
อ๋อ อ๋อจะสับออกแต่ก็ยังให้ผลผลิตอยู่
ครับ ให้ผลผลิตนะครับแปลงนี้น้ำท่วมนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ผมว่าปี62น้ำมาท่วม
นะครับอืม นะครับเดินมาจุดนี้นะครับท่านจะเห็นว่า แต่ละต้นนี่ก็จะมี
ก้าน ใบเขาจะสมบูรณ์นะครับ
อ่า
ก้านใบเขาจะสมบูรณ์ได้รับปุ๋ย ได้กินอาหารดีนะครับ
อ๋อ นั่นดี
จะเขียวก้านจะยาวประมาณ
กี่
4-5 เมตรนะครับ
กี่วันเราใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง
3 เดือนนะครับผมจะใส่ในรอบ3
3เดือน
เดือน ในรอบ 3 เดือน
เราใส่นี่ โปรยลง
ครับ ผมส่วนมากก็จะเป็นเกษตรอินทรีย์ครับปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยที่ผมทำขึ้นเองนะครับ
อ๋อ
ได้จากใบไม้เศษวัสดุนะครับปุ๋ยคอกที่ผมเก็บเข้ามา
อ๋อจะเน้นตรงนี้
เป็นอินทรีย์ครับ
ใช่ไหม อ๋อ นี่ดูสิครับตัดลงมาแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปด้วยนะครับ
ครับ ทางใบ
อ่า
ใส่ประมาณ3
อ่า
เดือนผมก็ใส่
อ๋อตรงนี้จะเป็น พื้นที่ต่ำลงมาหน่อยเนาะ
ครับ เป็นพื้นที่นา
อ๋อที่นาอ๋อแต่เดิมเป็นที่นา
ล้างนาเดิมครับ เป็นที่นาครับทำนา
ครับท่านผู้ชมครับแต่เดิมเป็นที่นานะครับแล้วก็
ตัวนี้เขาจะเหลืองนิดนึงครับตัวนี้ขาด
ขัด
เริ่มแต่อยากจะได้ปุ๋ยแล้วตอนนี้ผมก็จะใส่
แสดงว่า
ครับ
เขาหิวแล้ว
หิวแล้วครับตอนนี้
หาปุ๋ยมาให้เขากินหน่อย
ต้องหาอาหารให้เขาแล้วครับ
อ่า
ลูกตัวนี้ยังไม่สมบูรณ์เลยครับตัวนี้
อ๋อ กำลังขึ้น กำลังขึ้น
สังเกตจากทางใบตัวนี้ต้องเพิ่มอาหารให้เขานะครับ นะ
ดูสิครับนี่ก็ถืออีกแปลงหนึ่งนะครับที่ปลูกแค่4 ปีแต่ว่าก็
นี้เป็น 4 ปีครับแปลง
ให้ผลผลิตแล้วนะครับที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับหรือว่าผลผลิตที่เป็นที่น่าพอใจ
นี้เป็นพันธุ์ยางกำปริ
อันนี้พันธุ์อะไรนะ
ยางกำปิยางกำปริ
ยางกัมปิ อ๋อนี่ครับ
เต็มคอครับตัวนี้
ปลูกปาล์มนี้ประมาณห่างระยะห่าง
ระยะห่าง8 คูณ 8ครับ
8 คูณ 8
8 เมตรคูณ 8 เมตรครับ
อันนี้เป็นหลักมาตรฐาน
ครับผม
ของเกษตรใช่ไหม
ครับผม
โอเค
8 คูณ 8 9 คูณ 9นะครับ
อืม
ถ้ามีพื้นที่เยอะๆอย่างผมเอา8 คูณ 8 ถ้ามีพื้นที่เยอะก็10แล้วครับการจัดการจะง่าย
8 คูณ 8 มาตรฐานเกษตรออกให้ ครับ
นะครับ แต่ของผมก็เป็น8 คูณ 8นะครับ
อืม
ตัวนี้ต้นเขาจะแต่ต้นเขาจะเรียวเร็วครับนี้ เสียอยู่ต้นเขาจะเรียวเร็วสูงเร็ว
อืม
ไม่เหมือนคอมแพค ตัวนี้ต้นจะขึ้นเร็ว
อ๋อต้นขึ้นเร็ว
สูงเร็ว ครับ
ออกผลผลิตได้ไว
ครับ ทลายใหญ่
อืม
แต่ ผลเสียก็คือผมว่า ไม่เต็มคอ
อ๋อไม่เต็มคออ
แล้วพูด
อกผลผลิต แตกต่างกันออกไป
ออกไปครับแต่ทลายใหญ่
แต่ว่าก็ปลูกขึ้นเปรียบเทียบ เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่าง
ตามที่ผมเลือก ครับ
อันนี้ครับสวยมากนะครับ นะครับนี้คือชลประทาน เวลาเราปล่อยน้ำลง
ลงแปลงครับลงแปลงนานะครับ
ครับ
ก็จะมีคลองน้ำนะครับการ ระบบชลประทานของผมก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ
คลองน้ำครับ อ๋ออันนี้ถือว่าโชคดีมี คลองชลประทาน support ในเรื่องของเวลาหน้าแล้ง นะครับ ปลูกป่า นี่ครับ อ๋อมะม่วง
นี่มะม่วงครับธรรมชาติ
ปลูกมะม่วงเสริมได้กินตลอดปีเหมือนกัน
เป็นแปลงนา
ครับ
แปลงข้าว
นอกจาก ปลูกพืชเศรษฐกิจแล้วนะครับ ยังก็ประมาณ 5-6 ไร่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะทำเป็น ปลูกข้าวได้ด้วยนะครับ ช่วงนี้กำลัง คาดไถนะครับ ท่านใดอยากจะมาดูงานนะครับวิธีการ สร้างเศรษฐกิจ นะครับในอำเภอตาลสุมนะครับ มีหลายอย่างให้ท่านได้เรียนรู้นะครับ